หนองกุงถิ่นฟูเฟื่อง รุ่งเรืองวัฒนธรรม น้อมนำหลวงปู่หิน ท้องถิ่นทำนาข้าว ภูมิลำเนาทอเสื่อกก ตำบลหนองกุง อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม ตั้งอยู่ทิศตะวันตกของอำเภอชื่นชม มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 10 หมู่บ้าน มีจำนวน 1,036 หลังคาเรือน มีประชากรรวม 4,352 คน มีผู้สูงอายุ 611 คน คิดเป็นร้อยละ 13 ของประชากรทั้งหมด ตำบลหนองกุง ร่วมบริหารระบบสุขภาพในชุมชน ตามประเด็นคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ สอดรับด้วยคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล หรือพชต.มีคณะกรรมการที่มาจากภาครัฐ ภาคเอกชน มีการบูรณาการร่วมกับการดำเนินงานกองทุนสุขภาพระดับท้องถิ่นตำบลหนองกุง กองทุน Long Term Care และการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขทั้ง 10 หมู่บ้าน การดำเนินงานทั้ง 4 ประเด็นในพ.ศ. 2563 ได้ทำให้เกิดรูปแบบการดำเนินงานและนวัตกรรมในการส่งเสริมสุขภาพ โดยเฉพาะการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ซึ่งตำบลหนองกุงมีผู้สูงอายุมากถึงร้อยละ 13 ถือเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ ผู้สูงอายุในพื้นที่มีปัญหาด้านสุขภาพในหลายเรื่อง โดยปัญหาหลักคือโรคเรื้อรังมากถึงร้อยละ 27.3 และปัญหาที่พบรองลงมาคือปัญหาสุขภาพจิต ความเครียด ส่งผลต่อปัญหาการนอนไม่หลับ ทำให้สุขภาพกายเสื่อมโทรม และเกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมา จึงได้เกิดนวัตกรรมผลงานเด่น ในการใช้สมาธิวิถีพุทธมาใช้ในการสร้างกำลังใจ และเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในการใช้ชีวิตให้มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปทั้งตนเองและสังคม รูปแบบการดำเนินงาน การดำเนินงานทำสมาธิวิถีพุทธในโรงเรียนผู้สูงอายุ โดยความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกุงทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการ มีผู้สูงอายุสมัครเข้าโรงเรียนจำนวน 87 คน และเป็นผู้สูงอายุที่ป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูง 26 คน ใช้กระบวนการ PDCA เพื่อให้เกิดการพัฒนางานที่ต่อเนื่อง กิจกรรมการใช้สมาธิวิถีพุทธ โรงเรียนผู้สูงอายุ ได้กำหนดระยะเวลาจากวันที่ 17 มกราคม 2563 ถึงวันที่ 3 เมษายน 2563 ดำเนินการเดือนละ 2 ครั้ง ในวันศุกร์ที่ 1 และ 3 ของเดือน โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการลงทะเบียน การตรวจวัดสัญญาณชีพ โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม.กิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ออกกำลังกาย กิจกรรมสมาธิวิถีพุทธ ได้แก่ การท่องพระสูตรปกิจจสมุปบาท พระสูตรอานาปานสติ และการทำสมาธิด้วยอานาปานสติ กิจกรรมสร้างสัมพันธภาพ สันทนาการให้ผู้สูงอายุได้แนะนำตัว เกิดความไว้วางใจ และมีความมั่นใจในการเล่า การถ่ายทอด และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ กิจกรรมการฝึกอาชีพ กลุ่มทำดอกไม้จันทน์ และกิจกรรมการร่วมพาข้าว การวัดความดันโลหิต และเดินทางกลับบ้านด้วยรถรับส่งจากเทศบาลตำบลหนองกุง ผลการดำเนินงานพบว่า ระดับความดันโลหิตของผู้สูงอายุ หลังการเข้าร่วมกิจกรรมด้วยการทำสมาธิวิถีพุทธ ในโรงเรียนผู้สูงอายุ มีค่าเฉลี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.5 ผลจากการดำเนินงาน พบว่าระดับความเครียด หลังการเข้าร่วมกิจกรรมทำสมาธิวิถีพุทธในโรงเรียนผู้สูงอายุ ลดลงอยู่ในระดับน้อย ร้อยละ 88.4 และผลจากการดำเนินงานพบว่า ผู้สูงอายุมีระดับสุขภาพจิตดีกว่าคนทั่วไป เพิ่มขึ้น หลังจากการเข้าร่วมกิจกรรมทำสมาธิวิถีพุทธ ปัจจัยความสำเร็จเกิดจากการมีนโยบายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ทั้งในระดับจังหวัด อำเภอ และตำบล มีความร่วมมือของหน่วยงานในทุกระดับ และประชาชนในชุมชนให้ความสนใจ และมีภาคีเครือข่ายจากอสม. Caregiver ที่ได้รับการพัฒนาทักษะทางด้านการทำสมาธิ เป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินงานกิจกรรมให้ประสบผลสำเร็จ บทเรียนที่ได้รับ การฝึกสมาธิวิถีพุทธ ด้วยการท่องพระสูตร การเจริญอานาปานสติสมาธิ เมื่อปฏิบัติอย่างต่อเนื่องทุกวัน เป็นการสร้างสัมปชัญญะ สร้างสติ สร้างกำลังใจให้เกิดความสุข มีมุมมองต่อชีวิตในด้านดี และเมื่อทำบ่อยจนเป็นปกตินิสัย จะสามารถละความเพลินในพฤติกรรมที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกุง คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล มุ่งมั่นใส่ใจคุณภาพชีวิตของประชาชนตำบลหนองกุง โดยการพัฒนางานการใช้สมาธิ สู่การปรับเปลี่ยน พฤติกรรมสุขภาพของประชาชนในกลุ่มต่างๆ ต่อไป